หากเขาเป็นตา อย่าลืมหาทางส่งข่าวแม้เพียงปลูกเศษความเหงา
เฮ้ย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 
อย่าเก็บไว้เด้อ
เรียบร้อย เรียบร้อยครับน้ำปั้มโดนแล้ว
ตัวใหม่เลยครับ
ใบสันตัวใหม่ครับ
ใหม่ล่าสุด สัตว์เอ้ยปิดเตะ เอ้ยเตะแตก
เรียบร้อย
เตะกิโลนะครับตัวนี้นะครับ วันนี้เพิ่งงานมาประเดิมนะครับ ตัวแรก
ตัวแรกตัวแรก
ท้ายแรกหัวแรกท้ายแรก
เรียบร้อย เรียบร้อย
เหี้ย
เอา
ไปสันเลย
เอา
โอเค เราเข้าริมเลยเดี๋ยวค่อย ถ่าย
<laughs> นี่ครับโอ้โหสำเร็จ
นี่จอดกลางจอดกลางเลยกลางเลย จอดกลางเลยจอดกลางเลย อยากใกล้กลางเราปักมันกัดขาดหลายทีแล้ว
เตือจนได้
สุดยอด
<laughs>
โอ้โหไวสันไวสันยังไง รอบหมานวันนี้บอกแล้ว
ดูดิ
ผมดูคลิปผมก่อน โอ้โหได้คลิปโอเค
<laughs>